อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ในภาคอีสานที่ยังคงรักษาประเพณีบุญบั้งไฟไว้อย่างเข้มแข็ง ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนับได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่เชื่อมคนในพื้นที่เข้าหากันโดยพลังแห่งศรัทธาต่อองค์พระมหาธาตุรายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานครับ
ภาพการทำบั้งไฟจำนวนมากตั้งแต่ขนาดเล็กไปจนถึงขนาดใหญ่ในพื้นที่ค่ายบั้งไฟเทพเวลาอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดที่เห็นอยู่นี้เป็นความเชี่ยวชาญที่สั่งสมมาอย่างยาวนานจากรุ่นสู่รุ่นของช่างทำบั้งไฟในพื้นที่โดยมีการพัฒนารูปแบบและวิธีการทำมาอย่างต่อเนื่องให้สอดคล้องกับยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลงไปซึ่งในแต่ละปีช่วงใกล้เทศกาลบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรค่ายบั้งไฟแห่งนี้และค่ายทำบั้งไฟละแวกใกล้เคียงในอำเภอพนมไพรจะเต็มไปด้วยความคึกคักในการทำบั้งไฟจากการสั่งทำบั้งไฟเป็นจำนวนมากซึ่งปลายทางของบั้งไฟจำนวนมากและหลายขนาดเหล่านี้ตั้งแต่บั้งไฟหมื่นบั้งไฟแสนและบั้งไฟล้านต่างก็มีปลายทางเดียวกันคือนำไปจุดเพื่อบูชาองค์พระมหาธาตุในช่วงประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรที่ประดิษฐานภายในวัดกลางอุดมเวทซึ่งเป็นศูนย์กลางแห่งความศรัทธาของผู้คนทั้งในและนอกพื้นที่อำเภอพนมไพร นายบุญเพ็งชัยนิตช่างทำบั้งไฟค่ายบั้งไฟเทพเวลาเล่าว่าในแต่ละปีจะมียอดจำนวนสั่งทำบั้งไฟเป็นจำนวนมากจากทั้งคนในและคนนอกพื้นที่อำเภอพนมไพรเพื่อนำไปจุดในประเพณีบุญบั้งไฟของอำเภอสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและความศรัทธาของผู้คนที่มีต่อองค์พระมหาธาตุอีกทั้งประเพณียังคงได้รับการสืบสานต่อไปซึ่งส่งผลดีต่อชุมชนช่างทำบั้งไฟในพื้นที่อีกทางหนึ่งที่จะก่อเกิดรายได้หลังจากการทำเกษตรกรรมหรืออาชีพหลักอื่นๆ
บั้งไฟก็คืออาชีพล่ะอย่างหนึ่งล่ะ อาชีพอาชีพให้ช่วยให้ ช่วยให้บุคลากรนี่มันมีอาชีพ ช่วยนำยามเขาว่างงานเขาก็มาทำกับเรา ยามเขามีงานเขา เสร็จจากบั้งไฟเขาก็ไปทำงานเดิมเขาช่วยชีวิตคนได้หลายอยู่สามสิบสี่สิบคนนี่ พอได้มาเอาแรงงานมาช่วยเรา เราก็จ้างเขาเป็นเงินไป
ประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นหนึ่งในประเพณีท้องถิ่นที่มีการสืบทอดมาเป็นเวลานับหลายร้อยปีและมีความสำคัญต่อผู้คนในพื้นที่เป็นอย่างมากโดยเฉพาะในด้านของความเชื่อและความศรัทธานอกจากนี้ในด้านของเอกลักษณ์ประเพณีบุญบั้งไฟก็มีความโดดเด่นซึ่งมีด้วยกันสามข้อได้แก่ข้อแรกมีการกำหนดวันจัดที่ชัดเจนคือในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดจะเป็นวันแห่บั้งไฟและวันแรมหนึ่งค่ำเดือนเจ็ดจะเป็นวันจุดบั้งไฟทางนี้มีความเชื่อว่าหากมีการจัดก่อนหรือหลังที่กำหนดนี้มักจะเกิดเหตุเพศภัยข้อถัดมา การจัดประเพณีมุ่งเน้นไปที่การบูชาองค์พระมหาธาตุแห่งวัดกลางอุดมเวทเนื่องจากมีตำนานสืบทอดกันมาว่าองค์พระมหาธาตุชื่นชอบการจุดบั้งไฟและข้อสุดท้ายมีการจุดบั้งไฟที่มากที่สุดเฉลี่ยมากกว่า หนึ่งพัน บั้งด้านนายประเสริฐวรการจนะบุญประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอพนมไพรเผยว่าประเพณีบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรนอกจากจะจัดขึ้นเพื่อบูชาองค์พระมหาธาตุเพื่อแสดงถึงความศรัทธาของคนในพื้นที่แล้วยังเป็นสื่อกลางในการช่วยให้คนทุกช่วงวัยในพื้นที่ได้มีความสัมพันธ์ที่แนบแน่นต่อกันมากขึ้นผ่านการขับเคลื่อนและเข้าร่วมประเพณีที่จัดเป็นประจำทุกปี
ความผูกพันกันของคนพนมไพร นะครับคือความผูกพัน โดยเฉพาะวันที่ แห่บั้งไฟนะครับหรือวันโฮมจะมาหากัน นะครับมาหากันแล้วจะมาพูดเล่าความหลัง นะครับให้ฟังลักษณะนั้นลักษณะนี้นะครับมากิน มาดื่มอย่างนั้นคนพนมไพรเนี่ยนะครับจะมีความสัมพันธ์กันไม่ว่ายุคไหนนะครับ หรือคนแก่คนเฒ่าหรือเด็กนะครับจะมาพูดเล่าเรื่องนะครับเกี่ยวกับงานบุญนะครับเลยมีความสัมพันธ์กันมาโดยตลอดครับผม
สำหรับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดจะมีการจัดงานบุญบั้งไฟขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในวันที่ เก้า มิถุนายนจะเป็นวันเซิงและวันตุ้มโฮมที่จะมีการนำบั้งไฟมาถวายแด่องค์พระมหาธาตุวันที่ สิบ มิถุนายนจะเป็นวันแห่และพิธีเปิดงานประเพณีบุญบั้งไฟและในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนจะเป็นวันจุดบั้งไฟโดยจะมีการจุดบั้งไฟจำนวนมากกว่า หนึ่งพัน บั้งนับได้ว่าเป็นการจุดบั้งไฟที่มากที่สุดในโลกก็ว่าได้เลยทีเดียว สุธีเมื่อไหร่ทองถ่ายภาพ อธินัทชัยวงศ์ทีมข่าว เอ็ม ที ที วี ภาคอีสานรายงานจากจังหวัดร้อยเอ็ด